はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pso2 New Genesis ครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสรุปรายละเอียดอัปเดตจากไลฟ์ ngs Headline ครั้งที่ สิบหก เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันยี่สิบสอง กันนะครับ โอเค มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็จะขอเริ่มจากอัปเดตในช่วงต้นเดือน สิบ กันก่อน กับอัปเดตในวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เปิดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่ม limit level จาก หกสิบ ไปเป็นเลเวล หกสิบห้า กันแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีการเพิ่ม high rank อันใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยก็จะเริ่มจาก high rank ที่เป็นของเขตรีเทมเขตทะเลทรายกันก่อนนะครับ ก็คืออย่างเช่นจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ rank สี่ ในโซน section แบบต่อสู้ ซึ่งจะได้เจอกับ monster level หกสิบ กันเลย แล้วก็จะมีการเจอกับ เอ็น พี ซี จากในเรื่องกันได้ แล้วก็ถ้าหากว่าทำเรื่องของ trial ที่เป็นของไอนะกับมานอนผ่านได้นะครับ มันจะมีการการันตีการเกิด พี เอส อี Bird นะ แล้วก็ พี เอส อี Bird เนี่ยก็มีการปรับเปลี่ยนกันไปหลายส่วนมากเลยนะครับ อย่างแรกก็คือจะมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ พี เอส อี Bird Encore ในทุกระดับกันแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการเกิด พี เอส อี ครั้งที่สองเนี่ย มันจะมีโอกาสเกิดในทุกที่ทุก rank กันแล้ว แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการอาคงระดับของตัวเกรด พี เอส อี Bird กันด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเกรด พี เอส อี Bird เนี่ยมีการขึ้นไปเป็น สอง ขีดเมื่อไหร่ มันจะไม่มีการต่ำกว่า สอง ขีดแน่นอนนะครับ คือบางคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์แบบว่าเกรด พี เอส อี Bird ขึ้นไปเป็น สาม สี่ เกรดแล้ว แล้วก็กลับลงมาเป็น สาม สอง หนึ่ง ประมาณนี้ใช่ไหมครับ ซึ่งที่เนี่ยเขาก็จะมีการปรับว่าถ้าหากเกรดมากกว่า สอง เมื่อไหร่ มันจะไม่มีทางต่ำกว่า สอง แน่นอนนะครับ แล้วก็ยังมีการเพิ่ม พี เอส อี Bird แบบใหม่เข้ามาด้วย ซึ่งจะถูกเรียกว่า พี เอส อี Bird Forte นะครับ หรือว่า Bird F นะ ซึ่งมันจะเป็น พี เอส อี Bird แบบใหม่ที่มันจะมีการเจอแต่ monster แบบระดับสูงๆ ที่แบบเป็นพวกระดับ Megalotic แล้วก็เป็น monster แบบเป็นตัวสีทองเป็นหลักกันเลยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีการ drop เรื่องเกี่ยวกับตัว Augment แบบใหม่ก็คือจะเป็น Augment ระดับที่ สี่ นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นพวก Power Shoot Tech หรือก็คือเป็น Might Precision แล้วก็ Tech เนี่ยมันจะมีขั้นที่ สี่ กันแล้ว แล้วก็จะมีทั้งโซขั้นที่ สี่ เอยอามีเรื่องเกี่ยวกับตัวอาวุธระดับ เจ็ด ดาวที่เป็นซีลาเกนโดเนี่ยก็จะมีการ drop จากในตัวระดับสูงอันนี้กันด้วยนะครับ และนอกจากนี้ยังมีการ drop ชุดเกราะระดับ เจ็ด ดาวกันแล้วนะครับ ก็สามารถมาฟาร์มที่ high rank ระดับสูงอันนี้ได้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Urgent Quest ซึ่งมันจะเป็นในลักษณะของตัว Trigger Quest นะครับ มันจะเป็น Trigger Quest ที่เราสามารถแลกกับ เอ็น พี ซี ที่ตรงร้านค้าใช้ตัวเหรียญทีมในการแลกกันได้ แล้วก็จะเจอกับ monster แบบระดับสูง แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัว Quest Battle Deer ก็จะมีการเพิ่มระดับใหม่กันด้วย ก็คือจะเป็นเจอกับ monster ระดับเลเวล หกสิบเก้า กันเลยนะครับ แล้วก็ monster ระดับ Gigantic นะครับ ก็จะมีการเพิ่มเลเวลจาก หกสิบสี่ ขึ้นมาเป็นเลเวล หกสิบเก้า ในทุกพื้นที่กันด้วยนะครับ และจะเริ่มมีการ drop หลอดกิกัสแบบเป็นขั้นที่ สี่ แล้วก็ไอเทมที่เคยอยู่กับบอส Gigantic ที่เหลือเนี่ยก็จะมีการเพิ่มระดับที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่ม limit การตีบวกของอุปกรณ์ที่เป็นตั้งแต่ หนึ่ง ดาวจนถึง หก ดาวนะครับ จะสามารถตีบวกได้ถึง หกสิบ กันแล้ว แล้วก็ยังมีการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับ potential หรือก็คือออฟทองของตัวอาวุธนะครับ ขึ้นเป็นเลเวลห้ากันด้วย ซึ่งอันนี้เนี่ยมันทำให้ตัวอาวุธระดับ หก ดาวอ่ะมันจะสามารถมาเทียบเท่ากับอาวุธแบบระดับ เจ็ด ดาวกันได้นั่นเองนะครับ แล้วก็ของใช้ในการปลดเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมนะ การตีบวกก็คือจะเป็นเรื่องของตัว Arm Refiner เรียกกับตัว potential ก็คือจะเป็นเรื่องของ เอ็น เอ็กซ์ คิว นั่นเองนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นอาวุธตัวใหม่ ซึ่งจะเป็นอาวุธระดับ เจ็ด ดาวกันเลยนะครับ กับอาวุธที่จะมีชื่อซีรีส์ว่า Obsidia ซึ่งนี้จะเป็นอาวุธที่มีการ drop จาก Enhanced Enemy ในระดับสูงอันใหม่นั่นเองนะครับ ก็คือจะ monster ที่มีการติดปรสิตนะ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไปฟาร์มในโซน rank อันใหม่เนี่ย ก็จะมีการเจอกับ monster Enhanced Enemy ที่มีการ drop เรื่องของตัวอาวุธตัวนี้ แล้วก็อาวุธตัวนี้เนี่ยนอกจากจะมีการ drop แล้ว ยังมีของรางวัลที่จะอยู่ในเรื่องกับตัว title หรือก็คือฉายาที่จะมาอัปเดตในช่วงปลายเดือนนี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตเกี่ยวกับตัวเนื้อเรื่องที่จะเป็น mini episode นั่นเองนะครับ ก็คือจะเป็นเนื้อเรื่องแบบเล็กๆน้อยๆที่จะอัปเดตมาในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับฟีเจอร์ใหม่ๆต่างๆ ที่มีค่อนข้างจะเยอะมากกันเลยนะครับ ก็จะขอเริ่มจากการที่เราสามารถวาร์ปไปยังตำแหน่งของ Legend Mark กันได้แล้ว สามารถเปลี่ยนมุมกล้องในตัว อาร์ ไอ ดี ได้ แล้วก็มีงานสอนเพิ่มเติมเข้ามา สามารถฟังตัวอย่างเพลงจากในตัวตู้กาชา หรือว่าจะเป็นในตลาดใน My Shop ก็ได้นะครับ สามารถลบหัวข้อของตัว Quick Menu ได้ เพิ่มคำสั่งเรียกรวมสมาชิกในปาร์ตี้ให้มาอยู่ห้องเดียวกันได้แล้วนะครับ แล้วก็มีการเพิ่มหัวข้อเกี่ยวกับการค้นหาปาร์ตี้ที่ต้องการคนเพิ่มจากในทุกบล็อกกันได้แล้วจากเดิมที่มันจะเป็นเฉพาะในห้องห้องนั้นเท่านั้นนะ แล้วก็ถัดมาจะมีการเช็คการล็อกอินของสมาชิกในทีม หรือก็คือในแอดของเราเนี่ยจะสามารถทำการเช็คว่าได้มีการล็อกอินครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อไหร่กันแน่ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตั้งค่าต่างๆนะครับ ก็จะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับการ log on ว่าอาจจะให้มีการ log on เนี่ยไปตามทิศทางของตัวละครเท่านั้นได้ มีการตั้งค่าการเปิดปิดเกี่ยวกับตัว Symbol Art ที่อยู่ในตัวตลาดใน My Shop มีการสั่งเปิดปิดเกี่ยวกับท่ายืนของตัวละครว่าให้มีการเปลี่ยนแปลงตำแหน่งเนี่ยไปตามความสูงของพื้นหรือไม่ มีการเพิ่มการตั้งค่าเกี่ยวกับการแสดง Simple Model Display หรือก็คือโมเดลตัวละครก่อนที่จะมีการโหลดเสร็จนั่นเองนะครับ ว่าจะให้เป็นแบบเป็นสีดำเหมือนกับตอนแรก เป็นสีขาวเหมือนตอนนี้ หรือว่าจะเป็นแบบใหม่ที่แบบโปร่งใสกันไปเลยนะครับ แต่ว่าแบบสุดท้ายแบบโปร่งใสเนี่ยมันจะมีระยะเวลาในการโหลดที่นานกว่าสองแบบแรกอยู่เล็กน้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการ collabo กับเกม Melty Blood Type Lumina นะครับ ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวละครของจากทางฝั่ง Melty Blood เนี่ยมาอยู่ในตัวตู้กาชาของตัวเกมกับตัวตู้กาชา เอ ซี ที่จะมีชื่อว่า Melty Blood Style ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวชุด เครื่องประดับ ทรงผม คาโบพางอาวุธ สแตมป์แผ่นเพลง แล้วก็ยังมี Lobby Action หรือ emote ที่เป็นของจากทางฝั่ง Melty Blood เนี่ยมาอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปรับ balance ที่จะมีขึ้นในวันที่ ห้า ตุลาคมด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดตรงนี้เนี่ยได้มีการประกาศมาก่อนหน้านี้กันแล้วนะ อันนี้ก็มาสรุปให้ฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าจะมีการปรับเรื่องเกี่ยวกับการยกเลิกการ cancel ท่าการโจมตีของมาอาวุธให้มันดียิ่งขึ้น มีการเพิ่มพลังโจมตีของ Photon Art หรือ พี เอ บางตัว แล้วก็ Photon Blast ของเกือบจะทุกอาวุธเลยนะครับ จะมีการเพิ่มทั้งเรื่องเกี่ยวกับพลังโจมตี แล้วก็ระยะการโจมตีที่กว้างมากขึ้นด้วย แล้วก็นอกจากนี้ในช่วงเดือนธันวาคมปีนี้ก็จะมีการปรับสมดุลกันอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกันนะครับ ซึ่งรายละเอียดการปรับ balance เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการทำคลิปแยกอีกทีนึงก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสองฟังก์ชันที่ไม่ได้มีเป็นสไลด์ไม่ได้มีเป็นคลิปให้ดูนะครับ ก็คืออย่างแรกก็คือจะมีการเพิ่มการตั้งค่าเกี่ยวกับตัว เอช ดี อาร์ ก็คือเป็นการตั้งค่าที่สามารถแสดงเรื่องกับตัวแสงสีที่มันดียิ่งขึ้นได้ แล้วก็อย่างที่สองก็คือจะมีการเพิ่มฟังก์ชันที่สามารถนำตัวละครของเราเนี่ยไปอยู่ในตัว โอ พี ของตัวเกมกันได้นะครับ ก็คือตัว Movie ตอนเปิดตัวเกมเนี่ยเราสามารถเอาตัวละครของเราเนี่ยไปแทนที่ตำแหน่งของตัวเอกกันได้ ซึ่งที่เป็นฟีเจอร์ที่มีเฉพาะในฝั่งของ พี ซี เท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน สิบ กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เปิดมาก็คือจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ High Rank อันใหม่ของภูมิภาคเขตหิมะคูวาริสุนั่นเองนะครับ ก็คือจะมีการเพิ่ม rank สามให้กับโซเชันแบบต่อสู้ มีการเพิ่ม Urgent Quest ที่เป็นรูปแบบของ Trigger Quest ที่แบบเป็นระดับที่สูงขึ้นมา มีการเพิ่ม rank ใหม่ให้กับตัว Battle Deer แบบสีม่วงนะครับ ซึ่งของเราเนี่ยก็จะคล้ายๆกับก่อนอันนี้นะที่จะมีทั้งหลอดอาร์เมนขั้นสีเอยเรื่องของตัวเวทเจ็ดดาวก็จะมีการ drop อยู่ด้วยเช่นกันนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Mission Pass ในซีซั่นที่ สิบสาม นะครับ ก็จะมีของพิเศษที่เป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับที่เป็นรูปร่างตัว mark มีเครื่องประดับท่า motion แล้วก็ตัวสแตมป์ด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของตัว Art Record ที่จะเป็นการแข่งขันตัว Field Race กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็นตัวตู้กาชา จะเป็นตู้กาชา เอส จี นะครับ ที่จะมีชื่อว่า Refine Form เซเว่น หรือก็คือ Refine Form อันที่ เจ็ด กันแล้วนะครับ ซึ่งจะเป็นตู้ที่จะนำชุดของทางฝั่ง pso ทู แบบเก่าเนี่ยมาทำการ remodel ใหม่เป็นแบบเวอร์ชันของ New Genesis แล้วก็มาอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงกลางเดือน สิบ กันอีกครั้งนะครับ แต่นี้จะเป็นอัปเดตในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง อย่างแรกก็คือจะมีการเพิ่ม high rank อันใหม่ให้กับภูมิภาคแรก แอริโอ นั่นเองนะครับ หลักการก็เหมือนกันเลยนะ ก็คือจะมีการเพิ่ม rank ใหม่ให้กับโซนต่อสู้ มีการเพิ่ม Urgent Quest ที่เป็นที่ก็ Quest แบบระดับสูงขึ้นมา แล้วก็มีการเพิ่ม rank ใหม่ให้กับ Battle Deer แบบสีม่วงของเขต แอริโอ กันด้วยนะครับ ส่วนคอร์ดก็จะมีคล้ายๆกันเลยนะ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องของตัวตู้กาชา เอ ซี นะครับ กับตู้ที่จะมีชื่อว่า Monster Masquerade ยี่สิบสอง ก็จะเป็นตู้กาชาที่จะมีชุดแบบเป็นธีมผีธีมฮาโลวีนอยู่ในตัวตู้กาชาตู้นี้นะครับ แล้วก็ยังมีทั้งเครื่องประดับต่างๆ ท่า Lobby Action หรือ Emote แล้วก็ยังมีท่า Motion ที่น่าสนใจกันอยู่ด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นอัปเดตในช่วงปลายเดือน สิบ กันบ้างนะครับ กับอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีอัปเดตแค่อย่างเดียวก็คือจะเป็นตัว quest ใหม่ที่จะมีชื่อว่า Ordinal Tower ซึ่งจะเป็น quest ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกับ Terrenia Advance นั่นเองนะครับ ซึ่งตัว quest นี้เนี่ยเป็น quest ที่จะเน้นสู้กับบอสเป็นหลักเลยนะ เหมือนกับเป็น quest boss rush นั่นเองนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราสามารถผ่านได้ ก็จะมีการปลดระดับที่สูงขึ้นมากันอยู่เรื่อยๆ แล้วก็การเล่นครั้งแรกของตัว quest นี้นะครับ จะมีของรางวัลที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเกราะระดับ เจ็ด ดาวถึง สาม ชิ้นกันเลยนะ แล้วก็ยังมีของรางวัลที่เป็นทั้งเรื่องกับตัว Arm Refinder เอ เอ็กซ์ ต่างๆ ที่เป็นของรางวัลในแต่ละระดับกันอยู่ด้วย แล้วก็นอกจากนี้ยังมีเรื่องกับตัว Title หรือก็คือฉายาที่เราจะได้รับเรื่องเกี่ยวกับอาวุธประจำของแต่ละคลาสไปนะครับ ว่าถ้าหากเราเล่นตัว quest นี้เนี่ยด้วย class class นี้ก็จะมีการได้รับอาวุธ เจ็ด ดาวที่เป็นของคลาสนั้นที่เป็น ซีรีส์ Obsidia กันด้วยนะครับ และต่อไปก็จะเป็น teaser ตัวอย่างอัปเดตใหญ่ในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ กับภูมิภาคที่ สี่ เขตลาวาซูเทีย และนั่นก็เป็นตัวอย่างของภูมิภาคใหม่ที่จะอัปเดตมาในเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในไลฟ์ครั้งต่อไปนะ อ่ะทีนี้ก็จะเข้าสู่ช่วง Operation Report กันบ้าง ก็จะเป็นช่วงที่นำคำถามจากผู้เล่นเนี่ยมาตอบกันเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเริ่มจากคำถามข้อแรกกับคำถามที่ว่าคุณวางแผนจะอัปเดต buff ของ Legend Mark ที่ประกาศไว้ก่อนหน้านี้เมื่อใด ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเราต้องขออภัยในความล่าช้า เรากำลังดำเนินการเปลี่ยนแปลงนี้ และจะอัปเดตในเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นไปได้ที่จะขยายขอบเขต buff ของ Mark โดยการให้ Material เพิ่มเติม อ่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว Legend Mark ที่มันจะมีเรื่องของ buff เนี่ยไปตามแต่ละภูมิภาคนะครับ ซึ่งเขาก็จะมีแผนที่จะขยายขอบเขตของตัว buff เนี่ยให้มันกว้างมากขึ้น โดยการที่จะให้ใช้ Material หรือก็คือวัตถุดิบเนี่ยทำการให้ Mark กินเพิ่มเติมนั่นเองนะครับคำถามข้อที่สองนะครับ กับคำถามที่ว่าความอยากเล่นจะลดลงมาก เมื่อเกรดของ พี เอส อี Burst ลดลง พอจะแก้ไขปัญหานี้ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่า ในเดือนตุลาคม เราวางแผนที่จะปรับเกรด พี เอส อี ไม่ให้ต่ำกว่าระดับสอง และเรามีอย่างอื่นที่วางแผนไว้สำหรับอัปเดตในเดือนธันวาคมนี้ ที่จะช่วยให้คุณมีแรงจูงใจแม้ว่าเกรด พี เอส อี จะลดลงก็ตาม นอกจากนี้ จากการประชุมเราตัดสินใจว่าจะเป็นอันตรายมากหากเกรดไม่ลดลงเลย การทำเช่นนี้จะทำให้เกรด พี เอส ซี Burst ลดลงได้บ้าง ถึงฝั่งผู้ใช้หลายคนจะไม่เห็นด้วยกับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่ทีมงานจะมองหาวิธีอื่นๆ เพื่อปรับปรุงด้านนี้ของเกมต่อไป อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของตัว พี เอส ซี Burst นะครับ ที่เดี๋ยวในเดือนตุลาคมนี้เนี่ยเขาจะมีการปรับให้เกรด พี เอส ซี Burst มันจะไม่ลดต่ำกว่า สอง แน่นอนนะครับ ก็เหมือนกับเป็นตัวจุดที่จะช่วยอ่าประคองเรื่องกับตัวเกรด พี เอส ซี Burst เอาไว้ ซึ่งถ้าหากว่าตัวเกรด พี เอส ซี Burst ไม่มีการลดลงเลย มันจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับสมดุลของตัวเกมนะครับ ที่มันจะทำให้เราสามารถเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้น ฟาร์มของได้เยอะขึ้น ก็อาจทำให้สมดุลเกมเนี่ยพังก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยจะมีการปรับให้อย่างน้อยๆเนี่ยตัวเกรดก็ต้องมีการลดลงกันบ้างนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวในเดือนธันวาคมก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ที่จะช่วยให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจในการเล่นมากขึ้นถึงแม้ว่าตัวเกรดจะลดลงก็ตามนะครับ คำถามข้อที่สามนะครับกับคำถามที่ว่าเมื่อหมดสภาพใน quest ทีนิแทสจะต้องรอจนกว่าจะหมดเวลาเพื่อรับของรางวัลพอจะเปลี่ยนให้รับของรางวัลได้แม้ว่าจะยกเลิก quest ได้หรือไม่ ซึ่งคำตอบเขามีการตอบกลับมาว่าในอนาคตเราวางแผนที่จะเปลี่ยนแปลงให้เมื่อสมาชิกในปาร์ตี้หมดสภาพทั้งหมด quest จะสิ้นสุดลงภายในไม่กี่วินาที และปาร์ตี้จะได้รับของรางวัลตามอันดับที่ทำได้ไปนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว quest ทีเทสหรือก็คือจะเป็นตัว quest พีระมิดนั่นเองนะครับ ซึ่งมันเป็น quest ที่มันจะไม่มีการชุบชีวิตแบบ auto นะ ถ้าหากว่าโดนตีนอนหมดสภาพตายไปแล้วเนี่ย ก็คือต้องนอนแช่อย่างนั้นไปเลย จนกว่าจะมีการหมดเวลาหรือไม่ก็ใช้งานเรื่องของตัว item ชุบหรือว่าให้เพื่อนมาชุบนั่นเองนะครับ ซึ่งทีเนี้ยเขาก็จะมีปัญหากันที่ว่าถ้าหากทุกคนเนี่ยสิ้นสภาพหมดเลย แล้วเราต้องรอจนกว่าจะหมดเวลางั้นหรอ ซึ่งอันนี้เขาก็จะมีการปรับให้ถ้าหากว่ามีการสิ้นสภาพไปถึงเวลาที่กำหนดปุ๊บ quest ก็ตัดจบทันที แล้วก็จะมีการให้ของรางวัลกันไปนั่นเองนะครับ คำถามข้อที่สี่นะครับกับคำถามที่ว่าด้วยภูมิภาคใหม่ทั้งหมด การรวบรวม material ต่างๆ อย่างเช่นพวกแร่ ตอนนี้ต้องใช้เวลามากจนไม่ได้เล่นเนื้อหาอื่นเลย ช่วยลดระยะทางในการรวบรวม material ต่างๆ เพื่อที่จะใช้เวลาน้อยลงในการเก็บทุกอย่างลงได้ไหม ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเพื่อตอบสนองต่อความคิดเห็นนี้ เราจะพิจารณาทำการปรับเปลี่ยนสถานที่รวบรวม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคแรก แอริโอ ซึ่งยากเป็นพิเศษในการรวบรวม material ต่างๆ นอกจากนี้ภูมิภาคสุเทียที่จะอัปเดตในเดือนธันวาคมนี้ เราวางตำแหน่งของ material ต่างๆ ที่เหมาะสมเอาไว้แล้ว อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ material ต่างๆ ที่นับวันเนี่ยมันจะเริ่มเยอะขึ้นมาเรื่อยๆตามภูมิภาคที่มีการอัปเดตนั่นเองนะครับ ซึ่งทีเนี้ยเขาก็เลยจะมีเรื่องเกี่ยวกับการปรับเปลี่ยนให้เรื่องของไอเทมต่างๆ เหล่านี้เนี่ยมันจะอยู่กันเป็นกลุ่มก้อนแล้วก็เดินทางเก็บกันได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมนะครับ โดยเฉพาะในภูมิภาคแรกอย่างแอริโอนะ ซึ่งอันที่เห็นชัดเจนเนี่ยก็คือจะเป็นพวกแร่หรือไม่ก็จะเป็นพวก Alpha Reactor ซึ่งไม่แน่นะครับ บางทีเราอาจจะได้เห็น Alpha Reactor จากเดิมที่มันกระจายกันอยู่เนี่ยมันก็อาจจะไปรวมอยู่ในที่เดียวกันก็เป็นได้นะครับ คำถามข้อที่ห้านะครับกับคำถามที่ว่าจากคำถามในไลฟ์ครั้งก่อนมีการประกาศว่าครั้งถัดไปที่มีจุดเกิดของแรปปี้แรปปี้จะเกิดตรงตำแหน่งที่จัดการ Dead Enemy ลงได้อย่างไรก็ตามมันจะมีปัญหาเรื่องสถานที่สำหรับผู้เล่นที่กำลังต่อสู้กับ Dead Enemy ตัวอื่นที่อยู่ไกลกว่าช่วยพิจารณาเรื่องนี้ใหม่ด้วยซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเราได้รับความคิดเห็นและพิจารณาใหม่แล้วแต่เราเชื่อว่าลำดับความสำคัญสูงสุดควรเป็นผู้เล่นที่เอาชนะ Dead Enemy ลงได้เราจึงเปลี่ยนสถานที่ตามที่ประกาศไปก่อนหน้านี้อย่างไรก็ตามตามที่หลายคนกังวลเรากำลังวางแผนเพิ่มเติมที่จะไม่ทำให้เกิดความไม่สะดวกแก่ผู้เล่นที่กำลังต่อสู้กับ Dead Enemy จุดอื่นโดยตอนนี้กำลังพิจารณาและตรวจสอบเฉพาะภายในทีมเราจะประกาศรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งเมื่อมีการตัดสินใจได้แล้วอ่านี่ก็จะเป็นเรื่องของตัวจุดเกิดของแรปปี้จากตัวกิจกรรมนั่นเองนะครับก็คือครั้งก่อนเนี่ยเขามีการประกาศว่าถ้าหากมีอีเวนท์ที่มีเรื่องเกี่ยวกับจุดเกิดของตัว End Phase Rappy หรือไม่ก็เป็นพวกเกณฑ์แรปปี้นะครับเขาจะมีการปรับให้จุดเกิดเนี่ยจากเดิมที่มันจะมีตำแหน่งการเกิดที่ตายตัวก็จะมีการปรับให้มันมีการเกิดตัวตำแหน่งที่มีการกำจัดตัว Dead Enemy ลงได้นั่นเองนะครับแต่ว่าทีเนี้ยก็จะเป็นปัญหาอีกอย่างหนึ่งเข้ามาแทนนั่นก็คือถ้าหากว่ามีผู้เล่นสองตี้สองกลุ่มกำลังทำการตีได้พร้อมๆกันอยู่เนี่ยแล้วถ้าหากว่าฝั่งหนึ่งเกิดตายไปปุ๊บมีการเกิดในเรื่องของตัวแรปปี้ขึ้นมาแล้วมันก็อยู่ห่างกับจุดที่อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังกำจัดตัว Dead Enemy ก็จะเกิดปัญหาตรงที่ว่าจะวิ่งมาไม่ทันนั่นเองนะครับซึ่งทีเนี้ยเขาก็กำลังมีการตัดสินใจอยู่ว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไงก็รอติดตามอัปเดตกันต่อไปก็แล้วกันนะครับ แล้วก็มาถึงคำถามข้อสุดท้ายข้อที่หกนะครับกับคำถามที่ว่าเกี่ยวกับฟังก์ชันที่คล้ายกับ My Room หรือ Team Room ใน pso ทู ที่มีการประกาศว่าจะอัปเดตหลังฤดูใบไม้ผลิของปี สองพันยี่สิบสาม แต่เรารอไม่ไหวแล้ว หากมีการพัฒนาอยู่แล้วอย่างน้อยช่วยบอกสิ่งที่กำลังจะมาให้ทราบก่อนได้ไหม ซึ่งคำตอบเขาก็มีการตอบกลับมาว่าเกี่ยวกับเรื่องนี้เราขออภัยในความล่าช้า อย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้ว่าเรากำลังทำงานอย่างหนักในการพัฒนา แต่เราต้องการมอบเกมเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดเท่าที่เราให้ทุกคนรอ ดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่จะอัปเดตก่อนกำหนดการได้ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่เรื่องดีที่จะให้ทุกคนรอโดยไม่มีข้อมูลใดๆเลย ดังนั้นถึงจะอยู่ระหว่างการพัฒนา แต่จะนำข้อมูลบางส่วนมาอัปเดตให้ และยังมีคอมเมนต์จำนวนมากเกี่ยวกับห้อง My Room และ Team Room ในไลฟ์แต่ละครั้ง ดังนั้นทันทีที่ได้รับข้อมูลใหม่มาจากการพัฒนา จะนำมาแจ้งให้ทุกคนทราบโดยเร็วที่สุดนะครับ อ่านี่ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัว My Room แล้วก็ Team Room นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะเป็นฟีเจอร์ที่จะเป็นของทางฝั่ง pso ทู แต่ว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่มีในฝั่งของ New Genesis นะ แต่ก็มีการประกาศไว้แล้วว่าจะนำฟีเจอร์นี้เนี่ยมาอยู่ในฝั่งของ New Genesis กันด้วยนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีคนที่อยากจะรู้ข้อมูลเนี่ยก่อนล่วงหน้า ซึ่งเขาก็มีการสัญญาว่าถ้าหากมีการพัฒนาถึงขั้นไหนแล้ว ก็จะมีการนำข้อมูลเนี่ยมาอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกิจกรรม แล้วก็แคมเปญต่างๆกันบ้างนะครับ ซึ่งอันนี้จะขอเริ่มจากสิ่งที่มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่น แล้วก็มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global กันก่อนกันละกันนะ ก็จะขอเริ่มจากฝั่งญี่ปุ่นที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการเติมเงินผ่านเว็บมันนี่นั่นเองนะครับ ก็คือถ้าหากว่ามีการซื้อแต้ม เอ ซี ผ่านเว็บมันนี่ตั้งแต่ ห้าพัน เอ ซี ขึ้นไป ก็จะมีโอกาสลุ้นรับเรื่องของตัวแต้ม point เนี่ยในมูลค่า หนึ่งพัน ห้าพัน แล้วก็ หนึ่งหมื่น แต้มกันเลยนะครับ ซึ่งนี้จะเป็นแคมเปญที่เริ่มต้นกันไปแล้วนะ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ สิบสาม กันยายน ไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ และต่อไปก็จะเป็นการจำหน่ายเรื่องของตัว Character Song นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็น Character Song ซี ดี Song Festival Best Volume ทู นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะมีการจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะ ซึ่งอันนี้ก็ได้มีการบอกถึงเพลงที่อยู่ในแผ่นเพลงอันนี้แบบคร่าวๆมานะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของตัว item code ด้วยที่จะได้รับเรื่องเกี่ยวกับตัวสแตมแล้วก็ยังมีท่า Lobby Action ที่เป็นเฉพาะของ ซี ดี อันนี้กันด้วยนะครับ ซึ่งใครอยากได้เนี่ยก็สามารถไปทำการสั่งซื้อกันได้ ซึ่งนี้จะเป็นเฉพาะของฝั่งเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเท่านั้นนะครับ และต่อไปก็จะเป็นแคมเปญที่มีเฉพาะในฝั่งเซิร์ฟเวอร์ global เท่านั้นนะครับ นั่นก็คือ NGS Booth at TwitCon San Diego นะครับ ซึ่งนี้จะเป็นแคมเปญตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคม ไปจนถึงวันที่ เก้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นะครับ ที่ศูนย์ประชุมของ San Diego ซึ่งก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวงาน TwitCon นั่นเองนะครับ ที่จะมีเรื่องเกี่ยวกับการที่ให้เล่น อ่า demo ของ pso2 New Genesis แล้วก็จะมีของรางวัลที่จะเป็นเรื่องของตัว T-shirt แล้วก็ item code ต่างๆกันด้วยนะครับ โอเค และจากนี้ไปก็จะเป็นแคมเปญที่จะมีเหมือนกันทั้ง สอง เซิร์ฟเวอร์เลยนะครับ ก็จะขอเริ่มจากการ collab ครั้งต่อไปที่จะมีขึ้นในเดือนหน้า นั่นก็คือการ collab กับ Anime Overlord นั่นเองนะครับ ซึ่งก็จะเป็นการ collab ที่จะนำอวตารก็คือจะเป็นตัวละครของทางฝั่ง Overlord ที่จะประกอบไปด้วย Ice กับ Albedo นะครับ คือ สอง คนนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับตัวชุดเครื่องประดับทรงผม เสียงตัวละคร camo พรางอาวุธ แล้วก็ Lobby Action หรือท่า emote นะครับ มาอยู่ในตัวตู้กาชาของฝั่ง pso2 นะ ซึ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นการ collab ที่จะมีขึ้นในเดือนหน้าเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสอง นะครับ ใครที่เป็นแฟน Overlord เนี่ยก็เตรียมเก็บเงินกันให้พร้อมเลยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแคมเปญเกี่ยวกับ เอ ซี แล้วก็ เอส จี กันบ้างนะครับ ก็คือจะเป็นตั้งแต่วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นไป ก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับการซื้อแต้ม เอ ซี ครบตามที่กำหนดเนี่ย ก็จะมีการได้รับของรางวัลที่เป็นทั้ง Lobby Action เจ็ดหกหนึ่ง แล้วก็จะมีเรื่องของ Accessory กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ย ก็คือจะเป็นการจำหน่ายไอเทมพิเศษที่ร้านค้า เอส จี Shop นะครับ ก็จะมีตั้งแต่เรื่องของ N Land Drop คลัง Material แล้วก็ยังมีของแถมที่เป็นทั้งเรื่องเกี่ยวกับบัตร Special Cash แล้วก็ยังมีเรื่องของตัว เอ็น อี เอ็กซ์ พี Boost แบบ หนึ่ง วันเต็มกันอีกด้วยนะครับ ซึ่งก็จะเป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับในช่วงนี้ที่มีการเพิ่ม limit level จาก หกสิบ เป็น หกสิบห้า ซึ่งใครที่ต้องการจะเก็บเลเวลไวๆเนี่ย ก็สามารถมาทำการซื้อไอเทมพิเศษในครั้งนี้ได้นะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นแคมเปญในช่วงเดือน สิบ กันบ้าง ก็จะมีตั้งแต่เรื่องเกี่ยวกับ boost แคมเปญที่เป็นการ boost เรื่องเกี่ยวกับอาโซนไฮไลท์อันใหม่ที่กำลังจะอัปเดตเข้ามา มีการประกาศตาราง Urgent Quest ล่วงหน้า แล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับตัว Halloween แคมเปญกันด้วยนะครับ ที่จะมีแคมเปญที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานสลอนได้แบบดั่งใจ แล้วก็จะมีเรื่องเกี่ยวกับ login bonus กันด้วยนะครับ แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแคมเปญที่เป็นการฉลองครบรอบ สิบ ล้าน ไอ ดี นะครับ ซึ่งนี้ก็จะเป็นการรวมกันทั้งสองเซิร์ฟเวอร์นะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งในภายหลังนะครับ โอเคครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดอัปเดตที่ได้มีการประกาศมาในไลฟ์ครั้งนี้นะครับ แล้วก็สำหรับไลฟ์ครั้งต่อไปนั้นจะมีขึ้นในวันอังคารที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ก็จะมีอัปเดตเกี่ยวกับเดือน สิบเอ็ด แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมของอัปเดตใหญ่ในเดือน สิบสอง นั่นเองนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะกลับมาทำคลิปแบบนี้กันเหมือนเดิม ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน